ครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำพระรูปหล่อของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ เป็นพระที่จัดสร้าง ออกจากวัดดอนกลางนะครับ ก็ได้หลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆชมกันก็เป็นพระราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเป็นพระลักษณะหล่อฉีดนะครับ ก็เนื้อโลหะหลักก็จะผสมด้วยทองแดง นะครับก็ถือว่าได้ปู่ดู่ เป็นผู้ปลุกเสกให้นะครับก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งน่าใช้ ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆประมาณ 400-500 บาท ไม่เกิน 1,000 บาทสวยๆก็เป็นพระหล่อฉีดเราจะเห็นยันใต้ฐานด้านล่างนะครับก็มีการเก็บตะไบขอบข้างนะครับเพื่อนๆก็มีการหล่อฉีด นะครับเดี๋ยวนี้พระเป็นพระหล่อฉีดทั้งนั้นเพื่อนๆนะครับหล่อโบราณจะไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมจะให้ดู วรรณะผิวพรรณนะครับ ก็ดูหน้าตาหลวงพ่อกลั่นนะครับ เป็นพระที่ หล่อได้ สวยงามพอสมควรนะครับ เนื้อโลหะก็จะเป็นเนื้อทองแดงซะเป็นส่วนใหญ่ ก็เป็นผิวลมมันปูนะเพื่อนๆนะครับเราจะเห็นคราบขี้เบ้า ก็คือขี้เบ้าสีขาวเนี่ยที่ติดอยู่ตามซอกเนี่ยนะครับ คราบผิวไฟดำๆต่างๆที่เกิดจากการหล่อฉีด นะครับ สีขาวๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นคราบขี้เบ้านะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะเอียง ให้เพื่อนๆดู นะฮะที่ตัวหนังสือเราก็จะเห็นนะครับคำว่า หลวงพ่อกลั่นสีขาวๆนั่นคือคราบขี้เบ้านะครับ ในแม่พิมพ์ ดูที่หัวเข่านะครับ ดูที่ด้านหลัง ก็จะเขียนว่าวัดดอนกลางนะครับเพื่อนๆวัดดอนกลางพ.ศ. 2532ก็ยังถือว่าทันหลวงปู่ดู่เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เราจะเห็นนะครับตามซอก ต่างๆที่ผมพยายามโฟกัสให้เพื่อนๆดู นะครับเราจะดูผิวพรรณวรรณะดูนะครับ เป็นพระผิว ลมมันปูหรือว่าลมน้ำตาลนะครับเพื่อนๆถ้าเจอถ้าพบในราคาที่ไม่แพงหลักร้อย 400-500 บาทนะฮะ สวยๆงามๆพร้อมกล่องก็ไม่น่าจะเกิน 1,000 บาทเราจะเห็นนะครับตะเข็บข้าง ก็เป็นหล่อฉีดแบบบล็อกประกบนะครับ นะ จะพยายามโฟกัสให้เพื่อนๆดูเนื้อหา ก็เป็นพระที่ทันหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นผู้ปลุกเสกอีกหนึ่งพิมพ์ นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปหา เหรียญแพงๆหรือว่ารุ่นแพงๆของหลวงปู่ดู่มาใช้นะครับเพราะว่าปัจจุบันราคาไปไกลแล้ว ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบนะครับ ลองดูนะครับราคาหลักร้อยนะครับยังทันหลวงปู่ดู่เป็นผู้ปลุกเสก คือหลวงพ่อกลั่น ธรรมโชติหรือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ ออกวัดดอนกลาง นะครับลองดู นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่ารุ่นนี้ หลวงพ่อกลั่น รุ่นนี้หลวงปู่ดู่เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ถ้าขอบใต้ฐานเนี่ยเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผิวขรุขระแบบนี้ จะเห็นผิว ขอบด้านข้างจะมีการเก็บตะไบแต่งตะไบนะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นร่องรอยของการตะไบ นะครับขอบต่างๆ ส่วนพื้นผิวด้านในที่เป็นอักขระตัวยันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เท่าที่พบเนี่ยยังไม่เห็นว่ามีเกณฑ์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอถ้าเพื่อนๆพบก็หาเช่าไว้ใช้ได้ครับราคาไม่แพงยังทันหลวงปู่ดู วัดสแกเป็นผู้ปลุกเสกนะครับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติออกวัดดอนกลาง ปี2532นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับขอบคุณครับ